สวัสดีครับ ชาว เอ็กซ์ ไอ วันนี้ผมจะมาแชร์ trick การฟาร์ม Currency การฟาร์มของต่างๆ ซึ่งตัวไม่ต้องโหด ไม่ต้องเปล่งแสง ก็สามารถฟาร์มได้ชิวๆสบายๆครับ จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลย อย่างแรกเลยนะครับ ให้เราวาร์ปไปที่ Act เก้า นะครับ ฉากที่มีชื่อว่า The Quarry นะครับ หลังจากวาร์ปมาแล้วนะครับ ให้เราเดินวนๆรอบๆนะครับผม กดเปิดเสาเลยครับลุยให้สุด wave ที่มันจะมีให้เราเลย หลังจากฟาร์มเสร็จนะครับ ให้เรากลับมาที่ Waypoint นะครับ แล้วกด Control แล้วคลิกที่ฉากเดิมครับ แล้วเลือกที่ New เพื่อ Instance ใหม่ครับ ทำแบบนี้วน loop ไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มจนกว่าไอแท่นเนี่ยนะครับ จะร้องขอชีวิตนะฮะ ผลการตอบแทนที่ได้รับนะครับ ถามว่าดีไหม ส่วนตัวผมว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ น่าพอใจ บางทีก็อาจจะมี อี เอ็กซ์ drop ให้ชื่นใจบ้างนะครับ อัตราการ drop ต่อการฟาร์ม สองถึงสาม ครั้งนะครับ อยู่ที่ สองถึงห้า ซี นะครับ ยังไม่รวมของที่สามารถขายได้ ทั้งแหวน รองเท้าที่มีออฟวิ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ การธาตุ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือออฟค่าพลังชีวิตสูงๆ ซึ่งเอาไปตั้งขายก็อยู่ช่วงราคาประมาณ ห้าถึงยี่สิบสี่ ประมาณนี้นะครับ ออฟสวยก็ขายได้ราคาดี แล้วก็ยังมีฟอสซิลที่ drop นะครับ บางอันก็ขายได้ สามถึงเก้า ซี ก็มี ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะครับ PAIPOCK ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ จุบุจุบุ